บุ๋ม ปนัดดาหลั่งน้ำตาเป็นห่วงนักแสดงรุ่นใหญ่ล้มป่วยซูบผอม ถึงกับหลั่งน้ำตากลางรายการตกมันบันเทิงเมื่อเจ้าของรางวัลพระราชทานบันเทิงเทิดธรรมเวทีนายเอนเตอร์เทนอวอร์ด สองพันยี่สิบสี่ บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี ได้เห็นคลิปที่อดีตนักแสดงและผู้กำกับคนดัง อาชู ชูศักดิ์สุธีรธรรม วัย แปดสิบ ปี พูดขอบคุณเจ้าตัวทั้งน้ำตาที่ก่อนหน้านี้อาชูได้ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจและโรคไทรอยด์เป็นพิษขั้นรุนแรงซึ่งได้รับกำลังใจอย่างดีจากบุ๋มมาโดยตลอด โดยบุ๋มถือเป็นคนบันเทิงเพียงไม่กี่คนที่ยังคิดถึงนักแสดงและผู้กำกับอาวุโสในช่วงที่ต้องต่อสู้กับปัญหาสุขภาพ หลังบุ๋มทำหน้าที่พิธีกรในรายการตกมันบันเทิงเสร็จสิ้นก็ได้เปิดใจทั้งน้ำตาอีกครั้งถึงความผูกพันกับอาชูว่าสนิทสนมกับอาชูตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีก่อนตั้งแต่เมื่อครั้งร่วมงานกันในละครเรื่องกลิ่นแก้วกลางใจตอนนั้นบทบาทที่เล่นทำให้ตนถึงกับสติหลุดซึ่งก็ได้อาชูที่เป็นทั้งนักแสดงและผู้กำกับละครคอยให้คำแนะนำในการแสดงคอยสังเกตพฤติกรรมการแสดงของตนมาโดยตลอดการช่วยเหลือนักแสดงด้วยกันตนช่วยมาตลอดอย่างลับๆเพราะว่านี่คือเรื่องส่วนตัวไม่อยากออกสื่อที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงอาชูเพราะเห็นอาชูผอมลงมากและรู้สึกมีความสุขจริงๆที่จำบุ๋ม ปนัดดา ได้เติมเต็มกำลังใจให้ตนมากจริงๆตนไม่เคยลืมว่าเคยทำงานร่วมกับใครมาบ้างในยามที่ตนยังคงแข็งแรงตั้งใจจะช่วยคนอื่นเท่าที่จะทำได้ สำหรับนักแสดงตนเข้าใจดีว่าสวัสดิการดูแลนักแสดงไม่ได้เยอะอะไรที่ตนช่วยได้ก็จะช่วยหลังจากนี้สัญญาว่าหากตนสุขภาพแข็งแรงหายจากอาการเป็นหวัดและดีขึ้นจากภูมิแพ้อยากจะไปกอดอาชูและเดินทางไปเยี่ยมอาชูด้วยตัวเอง